ส่อเดือด ญี่ปุ่นประกาศช่วยเหลือทางทหาร ถ้าจีนส่งบินรบเรือรบหลายลำบุกเกาะไต้หวัน ท่านผู้ชมครับ ความตึงเครียดที่ไต้หวันจีนญี่ปุ่นกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และมันก็ไม่ใช่ข่าวผ่านๆแบบที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป หากแต่เป็นการประกาศศักยภาพและการตอบโต้อย่างตรงไปตรงมาของฝ่ายต่างๆ ที่กำลังทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ เดือดระอุแบบไม่เคยปรากฏมาก่อน ล่าสุดการซ้อมรบทางทหารครั้งใหญ่ของจีนรอบเกาะไต้หวัน ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ทั้งทางการเมืองและทางทหาร รายงานจากกระทรวงกลาโหมไต้หวัน ระบุชัดเจนว่ามีการส่งเครื่องบินรบจำนวน สามสิบแปด ลำ และเรือรบอีก เก้า ลำ เคลื่อนกำลังเข้ามารอบเกาะไต้หวันภายในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับมีเครื่องบินรบ สามสิบเอ็ด ลำ บินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน และเข้าสู่ เอ ดี ไอ แซด ของไต้หวันใน สาม พื้นที่สำคัญคือภาคเหนือ ภาคกลาง และทิศตะวันตกเฉียงใต้ สถานการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องใน แต่ความถี่และขนาดของการซ้อมรบได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินสนับสนุน และโดรนไร้คนขับเข้ามาใกล้พื้นที่ไต้หวัน ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไต้หวันเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงโลกว่า จีนไม่ได้หยุดนิ่ง และพร้อมแสดงแสนยานุภาพเต็มรูปแบบหากจำเป็น ด้านไต้หวันเองตอบสนองอย่างรวดเร็วและระมัดระวัง เครื่องบินลาดตระเวน เรือรบ และระบบเรดาร์ขีปนาวุธได้รับการปรับใช้เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของจีนอย่างใกล้ชิด แต่ก็ยังคงหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้ง การตรวจสอบเส้นทางการบินและเส้นทางการเดินเรือ ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนเพื่อความโปร่งใส และเพื่อยืนยันว่าการตอบสนองของไต้หวันนั้น มีความรับผิดชอบและเป็นไปตามมาตรฐานสากล แต่ที่ร้อนแรงที่สุดในรอบนี้กลับอยู่ที่ฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องลับที่โตเกียวมีความกังวลต่อสถานการณ์ความมั่นคงในเอเชียตะวันออกอย่างมาก นายกรัฐมนตรี ซานาเอะ ทาคาอิจิ ได้ออกให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า หากจีนบุกโจมตีไต้หวัน ญี่ปุ่นอาจจำเป็นต้องใช้มาตรการทางทหารเพื่อช่วยเหลือไต้หวัน ซึ่งคำกล่าวนี้กลายเป็นชนวนความขัดแย้งทันที นักการทูตจีนวิพากษ์วิจารณ์คำพูดของนายกทาคาอิจิอย่างรุนแรง เรียกว่าคำพูดไม่เหมาะสมและยั่วยุ ทำให้มีโพสต์ในโซเชียลมีเดียของฝ่ายจีนที่มีเนื้อหาตอบโต้ด้วยถ้อยคำดุเดือด แต่ก็ถูกลบออกไปในเวลาต่อมา จนถึงขั้นที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น ต้องออกมาอธิบายว่าเจตนาของโพสต์ดังกล่าวไม่ชัดเจน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่าญี่ปุ่นต้องการส่งสัญญาณว่าพร้อมช่วยเหลือไต้หวันหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน คำตอบของจีนต่อญี่ปุ่นก็ไม่ใช่เรื่องเล็ก โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงการณ์อย่างชัดเจนว่าคำพูดของทาคาอิจิเป็นเรื่องอันตรายและเรียกร้องให้ญี่ปุ่นพิจารณาความรับผิดชอบต่อประวัติศาสตร์อย่างจริงจัง ขณะที่ไต้หวันเองก็ยืนยันว่าเป็นเกาะที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย และให้ความสำคัญต่อคำพูดของเจ้าหน้าที่จีนอย่างจริงจัง เพราะถือว่าพฤติกรรมดังกล่าวเกินขอบเขตของมารยาททางการทูต เมื่อมองภาพรวมเราจะเห็นว่าจีนกำลังใช้การซ้อมรบเพื่อส่งสัญญาณหลายชั้น ทั้งการทดสอบความสามารถทางการเมืองของตน การสร้างแรงกดดันทางการเมืองต่อไต้หวัน และการท้าทายญี่ปุ่นไปพร้อมๆกัน การบินข้ามเส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวัน ถือเป็นการละเมิดขอบเขตเชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็ไม่ถึงขั้นยกระดับเป็นความขัดแย้งเต็มรูปแบบ เพราะเส้นกึ่งกลางนี้ใช้เป็นแนวทางเพื่อลดความเสี่ยงในการปะทะมานานหลายทศวรรษ แต่การที่ญี่ปุ่นประกาศออกสัญญาณชัดเจนว่า พร้อมช่วยไต้หวัน หากถูกโจมตี ก็กำลังสร้างความสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ใหม่ในภูมิภาคนี้นั่นหมายความว่า ภายในช่องแคบไต้หวันอาจเกิดความตึงเครียดแบบ multi-layer ทั้งระหว่างจีนไต้หวันและจีนญี่ปุ่นในเวลาเดียวกัน ความท้าทายอีกประการหนึ่งคือการสื่อสารต่อสาธารณะของญี่ปุ่น พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อไต้หวันโดยตรง แต่ทำให้สาธารณะรับรู้ได้ว่าญี่ปุ่นพร้อมช่วยเหลือในเชิงป้องกัน นั่นคือวิธีการส่งสัญญาณแบบมีเล่ห์เหลี่ยมทางการทูต แต่ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้จีนไม่พอใจ ย้อนไปดูเหตุการณ์ในเชิงปฏิบัติการทางทหาร การส่งเครื่องบินรบและเรือรบจำนวนมากเข้ารอบเกาะไต้หวันของจีน ถือเป็นการซ้อมรบแบบรวดเร็วและครอบคลุมทุกมิติ ตั้งแต่เหนือจรดใต้และจากตะวันออกไปตะวันตก เครื่องบินต่างๆ ถูกแบ่งเป็นหน้าที่เฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นขับไล่ ทิ้งระเบิด สนับสนุนหรือโดรนลาดตระเวน ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพจีนสามารถสร้างแรงกดดันและตรวจสอบความพร้อมของไต้หวันได้ทุกมิติ ในมุมของไต้หวันการใช้เครื่องบินลาดตระเวนเรือรบและระบบขีปนาวุธถือเป็นมาตรการป้องกันที่มีความระมัดระวังแต่เข้มงวด พวกเขาไม่ต้องการให้เหตุการณ์ลุกลาม แต่ก็ต้องแสดงให้จีนเห็นว่าการรุกล้ำไม่ใช่เรื่องที่ไต้หวันจะปล่อยผ่าน สถานการณ์นี้ยังชี้ให้เห็นความซับซ้อนของช่องแคบไต้หวันที่ถึงแม้จะไม่มีสถานะทางกฎหมายชัดเจน แต่กลายเป็นแนวเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับไต้หวัน การละเมิดเส้นนี้ซ้ำๆของจีนไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไต้หวันเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปถึงญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาอีกด้วย กลับมาที่ญี่ปุ่น การตอบสนองของนายกรัฐมนตรีทาคาอิจิ สะท้อนถึงแนวทางเชิงรุกแบบไม่ปฏิเสธความจริงว่า การโจมตีไต้หวันอาจกระทบความมั่นคงของญี่ปุ่นโดยตรง เพราะเกาะไต้หวันอยู่ห่างจากญี่ปุ่นเพียง หนึ่งร้อย กิโลเมตร การที่จีนส่งเครื่องบินรบและเรือรบเข้ามาใกล้ไต้หวัน ถือเป็นการสร้างแรงกดดันต่อญี่ปุ่นโดยตรง อย่างไรก็ดีญี่ปุ่นก็ยังต้องการรักษาภาพลักษณ์ทางการทูต พวกเขาไม่อยากเปิดเผยว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนไต้หวันอย่างเต็มตัวต่อสาธารณะ แต่ก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ต่อภัยคุกคามที่ใกล้บ้าน นี่คือความสมดุลที่ยากลำบาก แต่ก็แสดงให้เห็นถึงแนวคิดการป้องกันตนเองอย่างเข้มแข็งของโตเกียว ในขณะเดียวกันคำตอบของจีนก็เข้มข้นไม่แพ้กัน พวกเขาใช้ถ้อยคำแรงๆผ่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน เรียกร้องให้ญี่ปุ่นพิจารณาความรับผิดชอบต่อประวัติศาสตร์และหลีกเลี่ยงคำพูดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง นี่คือเกมแรงกดดันสองฝั่งที่กำลังเล่นอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบนี้ชี้ให้เห็นถึงความถี่และขนาดของการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารของจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันไต้หวันก็ยืนยันมาตรการป้องกันอย่างมีระเบียบ ส่วนญี่ปุ่นเลือกใช้แนวทางการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์แบบชัดเจนแต่ระมัดระวัง ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงภูมิทัศน์ใหม่ของความมั่นคงในเอเชียตะวันออก ที่อาจนำไปสู่การปรับสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างจีน ไต้หวันและญี่ปุ่นอย่างจริงจัง ท่ามกลางเครื่องบินรบที่ทะยานเหนือเกาะ เรือรบที่แล่นกระหน่ำในทะเลและโดรนที่ตรวจสอบทุกมุมของพื้นที่รอบไต้หวัน การเมืองและการทหารในเอเชียตะวันออกกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ร้อนแรงที่สุดในหลายปี การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเกมอำนาจ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่า ภูมิภาคนี้ไม่มีใครสามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป จบข่าวแต่ไม่จบความตึงเครียด
จบข่าว แต่ความร้อนแรงยังไม่จบ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักยภาพทางการทหารแบบเต็มสูบของจีน และเป็นการทดสอบขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ของไต้หวันและญี่ปุ่นพร้อมๆกัน เครื่องบินรบที่ทะยานเหนือเกาะ เรือรบที่แล่นกระหน่ำคลื่นทะเล โดรนที่ลอยตรวจสอบทุกมุมของช่องแคบไต้หวัน นี่ไม่ใช่การโชว์แสนยานุภาพ แต่คือการส่งสัญญาณแรงๆไปยังโลกว่าเราพร้อมแล้ว ฝั่งไต้หวันแม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมหาศาล แต่การตอบสนองของพวกเขาไม่ได้หวั่นไหว คลื่นบินลาดตระเวน เรือรบ และระบบขีปนาวุธทุกหน่วย ถูกปรับใช้เพื่อมอนิเตอร์การเคลื่อนไหวของจีนอย่างใกล้ชิด แต่ก็ยังคงควบคุมไม่ให้เกิดการปะทะเต็มรูปแบบ นี่คือวิธีการของผู้ที่รู้ว่า การต่อสู้บางครั้งไม่ได้อยู่ที่การยิงก่อน แต่อยู่ที่การแสดงศักยภาพให้คู่แข่งเห็นว่าพร้อมสู้ แต่เรื่องร้อนแรงที่สุดกลับอยู่ที่ฝั่งญี่ปุ่น คำประกาศของนายกรัฐมนตรีซานาเอะทาคาอิจิว่า ถ้าไต้หวันถูกโจมตี ญี่ปุ่นอาจต้องใช้มาตรการทางการทหารเพื่อช่วยเหลือ เป็นเหมือนการโยนถ่านไฟแรงลงในกองไฟ ความชัดเจนนี้ทำให้จีนเดือดปุดๆ นักการทูตจีนและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาตอบโต้อย่างดุเดือด เรียกว่านี่คือการแลกหมัดด้วยคำพูดระหว่างสองมหาอำนาจ การซ้อมรบของจีนที่ครอบคลุมทั้งเหนือใต้ ตะวันออกตะวันตก และการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินสนับสนุน รวมถึงโดรนไร้คนขับ เข้าตรวจสอบทุกมุมไต้หวัน ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศักยภาพทางการทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณเชิงจิตวิทยาอย่างชัดเจนต่อญี่ปุ่นและสหรัฐว่า จีนพร้อมแล้วหากสถานการณ์บานปลาย ขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นเลือกเล่นเกมยุทธศาสตร์แบบละเอียดละออ ไม่พูดชื่อไต้หวันตรงๆ แต่ทำให้สาธารณชนรับรู้ว่าโตเกียวพร้อมเข้าปกป้องเพื่อนบ้านหากถูกคุกคาม แนวทางนี้เรียกว่าชัดเจนแต่ระมัดระวัง เป็นการส่งสัญญาณแบบเฉียบคมแบบที่จีนไม่ชอบนัก ไต้หวันเองก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาใช้มาตรการป้องกันอย่างเป็นระบบ และเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะเพื่อยืนยันว่า การตอบสนองมีความรับผิดชอบ มาตรการนี้ไม่ได้แค่ป้องกัน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าการละเมิด เอ ดี ไอ แซด หรือเส้นกึ่งกลางช่องแคบไต้หวันไม่ใช่เรื่องเล็ก เมื่อมองภาพรวม สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือการสร้างสมดุลใหม่ทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออก ความตึงเครียดไม่ได้เกิดเพียงระหว่างจีนไต้หวัน แต่ลามไปถึงจีนญี่ปุ่นด้วย และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของภูมิทัศน์ความมั่นคงแบบ multi-layer ที่ซับซ้อนและอันตราย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไม่มีใครสามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป จีนกำลังโชว์กำลังไกลถึงขอบฟ้า ไต้หวันกำลังตอบโต้ด้วยความระมัดระวังแต่แข็งแกร่ง ญี่ปุ่นประกาศตัวชัดเจนแบบไม่ยอมถอย และโลกกำลังจับตามอง ทุกการเคลื่อนไหว ทุกเครื่องบิน ทุกเรือรบ และทุกโดรน ล้วนมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ทั้งสิ้น นี่คือสัญญาณบอกโลกว่า ช่องแคบไต้หวันกำลังส่อเดือด และใครก็ตามที่ประเมินศักยภาพของพันธมิตรผิดพลาด เตรียมรับแรงต้านเต็มรูปแบบ การเมืองและการทหารในเอเชียตะวันออก ไม่ได้เป็นแค่เกมอำนาจ แต่เป็นเวทีที่ผู้กล้าเท่านั้นที่จะรอด และผู้เล่นทุกฝ่ายกำลังโชว์หมัดเด็ดของตัวเองให้โลกได้เห็น จบข่าว แต่ไม่จบความตึงเครียด เพราะเอเชียตะวันออกตอนนี้กำลังร้อนระอุที่สุดในรอบหลายปี และทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่ช่องแคบไต้หวัน สัญญาณแรงแบบนี้ ใครก็ไม่กล้าเพิกเฉย ส่อเดือดจริงจัง และนี่คือเกมที่ไม่มีใครยอมใคร เขียนโดย เฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพยุทธการสงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ